สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ห้า กันยายนปีหกเจ็ดนะครับ นี่จะวางแนวทางรัฐบาลไทยนะครับให้ เอฟ ซี ทางช่องนะครับเนาะ วันนี้ก็เป็นของเซียนทวีนะครับ ก็ขอบคุณเซียนทวีนะครับให้แนวทางแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องนะครับเนาะ วันนี้ก็เซียนทวีไม่ได้ อัดคลิปไม่ให้สัมภาษณ์นะครับเนาะวันนี้เซียนทวีไม่สบายนะครับเนาะ เป็นไข้หวัดเป็นอะไรประมาณนี้ ก็ไม่เป็นไรครับผมพูดนางพูดเองก็ได้ไม่เป็นไรขอให้หายเร็วๆนะครับเซียนทวี หายเร็วๆครับเนาะช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับเนาะก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ทุกคนนะครับเนาะ ฝนตกบ่อยช่วงนี้ตกบ่อยมากนะครับเนาะบางทีก็ท่วมอย่างภาคเหนือบ้านเราก็ท่วม กำลังจะลงมาภาคกลางนะครับเนาะก็พวกเราก็ระวังนะครับเนาะ ฝนตกไปไหนมาไหนก็ หาร่มหาอะไรนะครับเนาะป้องกันไว้เดี๋ยวจะไม่สบายนะครับ ก็ขอให้เซียนทวีหายเร็วๆนะครับเนาะหายเร็วๆกินยาพักผ่อนเยอะๆนะครับเนาะ ก็วันนี้มาอัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับก็เอาคลิปพนุนมาให้อาหารปลานะครับเนาะ ที่สวนสุขภาพลัดหลวงนะครับ เหมือนเดิม มาปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับเนาะ มาเตะบอลนะครับ มาเตะบอลเสร็จก็ก่อนกลับบ้านก็ให้อาหารปลาก่อนกลับบ้านเหมือนเช่นเคย เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ ปลาก็เยอะเหลือเกินครับเนาะให้อาหารโยนไปเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับ โยนไปเท่าไหร่ก็ไม่พอโยนไปหายโยนไปหายนะครับเนาะปลาเยอะมาก ถือว่ามาเที่ยวก็ได้เดินทางไปในตัวเหมือนเดิมนะครับถือว่า มาเที่ยวนะครับเนาะก็เดินทางไปในตัวเหมือนเช่นเคย จะได้ไม่เบื่อนะครับเจริญ ดูของจะสวยงามๆนะครับเนาะเจริญหูเจริญตาไปนานๆมองหน้ากันนะครับจะได้ไม่เบื่อ ก่อนอื่นดูผลงวดที่แล้วนะครับของเซียนทวีก่อนนะครับเซียนทวีแม่นมากๆครับเนาะแม่นจริงๆ งวดที่แล้วเลขตารางนะครับศูนย์หกหนึ่ง ห้าสองเจ็ด ศูนย์หกหนึ่งห้าสองเจ็ด เลขตารางก็เต็มๆนะครับเนาะศูนย์หนึ่งไปศูนย์หกนะครับ เซียนทวีให้เด่นนะครับเนาะบนล่างวิ่งเจ็ดรองหกก็เลขวิ่งก็เข้าหกเต็มๆนะครับเนาะเข้าตัวรอง จับคู่นะครับก็ หกเจ็ดหกศูนย์ หกหนึ่งนะครับ แล้วก็เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับหกคู่นะครับเซียนทวีให้จับคู่ให้ จะเน้นให้หกหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งนะครับเน้นให้สามคู่ แนวทางเข้าออกรัฐบาลไทยนะครับสองตัวล่างเก้าสี่ สามตัวบนก็หกศูนย์หกนะครับ แนวทางก็เข้าหกศูนย์ศูนย์หกตัวกลับนะครับเข้าบนนะครับเนาะเข้าบนเสียดายนะครับเนาะเน้นผิดตัวนะครับเน้นผิดตัวแต่มี เอฟ ซี ได้นะครับเนาะ เอฟ ซี ตามซื้อทุกคู่ได้หมดอยู่แล้วนะครับเนาะ หกศูนย์ศูนย์หก เน้นผิดตัวนิดนึงไม่เป็นไรครับเซียนทวีน่าจะได้พอสมควรนะครับเนาะ เซียนทวีแกถูกหวยบ่อยนะครับเนาะแทบทุกงวดก็ว่าได้ เพราะว่างวดไหนไม่เข้าที่ว่า เอฟ ซี จับคู่ให้เอ้ยที่จับมาให้ เอฟ ซี นะครับเนาะพูดผิด แกก็ได้ชุดเต็มของแกนะครับเนาะชุดเต็มแกไปสิบห้าคู่ประมาณนี้แกเคยพูดให้ฟังเคยถามแกนะครับเนาะ แกบอกซื้อไว้ทุกงวด แต่จะหนักชุดชุดเด่นชุดที่คัดมาให้นะครับเนาะ ก็ จะได้ประจำสิบห้าก็ถือว่าไม่เยอะนะครับเนาะสิบห้า แล้วก็หนักตัวที่เราเน้นเราก็ประมาณนี้ เชียร์ที่ก็ได้หกศูนย์ศูนย์หกเต็มๆครับเนาะแต่เสียดายนะครับชุดสามตัว ถ้าเลขไม่หามมีสิทธิ์ลุ้นนะครับถ้าไม่หาม มีสิทธิ์ลุ้นสามตัวแตกแน่นอนแค่จับคู่ให้หกเจ็ดศูนย์นะครับหกเจ็ดหนึ่ง แล้วก็หกศูนย์หนึ่งนะครับ เจ็ดศูนย์หนึ่ง สองหกเจ็ดห้าหกเจ็ด ก็ แนวทางเข้าออกหกศูนย์หกนะครับ ก็เสียดายนะครับเนาะ ถ้าไม่หาไม่เบิ้ลเลขตารางเซียนทวีเข้าสามตัวแตกบ่อยมากนะครับเข้าสามตัวแตกบ่อยมาก ก็วันนี้ก็ให้มาแล้วนะครับเนาะให้มาแล้ว ก็ใครสะดวกจดจดไว้นะครับใครสะดวกจดสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม ลงให้แคปทุกคลิปนะครับลงให้แคปทุกคลิปพยายามฟังให้จบนะครับเนาะ ที่ก็มีพีทักมาว่าไม่มีตัวเลขเลยแอด ลงตัวเลขให้ด้วย ประมาณนี้ครับเนาะจะได้แคปได้ประมาณนี้ ลงให้แคปทุกคลิปนะครับ ฟังให้ดีนะครับเนาะฟังให้ดีฟังให้จบนะครับลงให้แคปทุกคลิปไม่ใช่อ่านอย่างเดียว วันนี้เลขตารางนะครับ วันที่วันที่สิบหก กันยายนปีหกเจ็ด เลขตารางเก้าห้าหนึ่งหกศูนย์สี่ เก้าห้าหนึ่งหกศูนย์สี่นะครับ จับคู่ให้อ๋อเลขวิ่งนะครับเราเลขวิ่งเลขเด่นเก้ากับหนึ่งนะครับเก้ากับหนึ่งเลขเด่นเลขวิ่ง จับคู่ให้นะครับหกคู่เหมือนเดิม เก้าหนึ่ง เก้าสี่เก้าห้า หนึ่งสี่หนึ่งห้าสี่ห้านะครับ ทวนอีกครั้งนะครับ บนล่างวิ่งเก้ารองหนึ่งจับคู่ เก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าห้า หนึ่งสี่ หนึ่งห้าสี่ห้านะครับหกคู่ หกคู่นี้ให้เน้นไปที่เก้าหนึ่งแล้วก็หนึ่งสี่หนึ่งห้านะครับ เก้าหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งห้าเน้นให้สามคู่นะครับเนาะ เลขสวยครับเนาะเลขเก้า เป็นเลขที่ออกบ่อยทั้งนั้นนะครับเนาะ เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าสี่ก็บ่อยครับเนาะเก้าสี่เป็นของงวดที่แล้วนะครับเนาะ งวดที่แล้วออกล่างนะครับงวดที่แล้วออกล่าง แต่ว่างวดนี้เซียนทวีจับให้อีกเหมือนเดิมนะครับเนาะเซียนทวีว่าเลขน่าจะไปไหนไม่ไกลนะครับเนาะน่าจะวนเวียนอยู่แถวนี้เซียนทวี จับคู่ให้อย่างนี้เลยนะครับเน้นให้เก้าหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งห้านะครับหกคู่ ชุดสามตัวครับมีหกมีหกชุดนะครับมีเก้าสี่หนึ่ง เก้าศูนย์หก สี่เก้าห้า ห้าศูนย์สี่ ห้าหนึ่งสี่ ห้าเก้าหนึ่งนะครับหกชุด หกชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่เก้าหนึ่งสี่เอ้ยเก้าสี่หนึ่งนะครับ เก้าศูนย์หกแล้วก็ห้าเก้าหนึ่ง สามชุดนะครับชุดเน้นเก้าสี่หนึ่ง เก้าศูนย์หก แล้วก็ห้าเก้าหนึ่ง เลขน่าจะไปไม่ไกลครับเนาะเซียนทวีคาดว่านะครับเนาะ ส่วนตัวผมก็ชอบนะครับชอบ เลขผมก็ชนกับเซียนทวีหลายคู่ครับเนาะแทบทุกงวดครับเนาะ แต่ว่า เวลาหวยออกออกตัวที่ไม่ชนกันครับเนาะสังเกตหลายรอบแล้ว ชนกันบางทีสามคู่ก็มีนะครับแต่ละงวด แต่เวลาออกไปออกของเซียนทวีนะครับเนาะออกตัวที่ไม่ชนนะครับตัวที่ชนกันลุ้นให้ออกไม่ออกสักทีนะครับเนาะ เที่ยวนี้จะเป็นยังไงลุ้นไปด้วยกันนะครับลุ้นไปด้วยกัน ก็ขอบคุณเซียนทวีนะครับให้แนวทางแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องนะครับวันนี้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับเนาะเฮงๆรวยๆวันนี้วันที่สิบหกเดือนเก้าเที่ยวนี้ออกวันจันทร์นะครับดูตารางแล้วออกวันจันทร์ ก็ เหมือนเดิมนะครับท้ายคลิปแต่ละคนที่ยังไม่เคยถูกหวยนะครับเนาะ วันนี้ค่อยปลดล็อกให้ได้นะครับเนาะถูกหวยรวยเงิน ถูกจากสำนักไหนก็แล้วแต่ครับเนาะถูกกับเซียนทวีหรือจากกับใครก็แล้วแต่ให้ถูกเป็นพอนะครับให้ถูกเป็นพอ จะได้มีตังค์ใช้นะครับเนาะมีเดือนเก้าแล้ว ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะครับเนาะแล้วก็ฝากไว้ชี้ครับเนาะทุกคนเฮงรวยเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ